เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะครับ ก็วันนี้เอาคุจิกิลูเคียฟ้า มารีวิวกันหน่อยนะ เป็นลูเคียฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับ ดาบก็เป็นสีขาว ชุดก็เป็นสีขาวครับ ลักษณะก็คล้ายๆกับบังไคนะ บังไคผสมกับอายาคาชิประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นสีขาวนะ ผมมองว่า ถ้าผมเป็นสีขาวมันจะเข้าไหม อันนี้ผมมองว่าก็เฉยๆนะฮะ ผมมองว่าผมสีขาวไม่น่าเข้าครับ ถ้าเป็นผมสีดำผมมองว่ามันก็โอเคแล้วนะ เนื่องจากมันไม่ใช่แบบบังไคไง ถ้าเกิดว่ามันเป็นผมสีขาวอ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนบังไคเกินไปอ่ะ จริงปะ ยมทูตครับ สังหารสแตนดิเทนครับ สาย SP 946 นะ ก็จะ SP น้อยกว่าอิจิโกะอยู่ 6% นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ ลิงก์ลด cool time แรง 14% ครับ แล้วก็มี EX skill นะครับ EX skill สูงสุด เมื่อ พลังวิญญาณบวก 35% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับ เลเวล1บวก20 เลเวล2บวก25 เลเวล3บวก29 เลเวล4บวก33 นะครับ แล้วก็เลเวล5บวก35 นะครับ ไอเลเวลนี่ก็คือการทับเนี่ย ก็คือการปลดล็อกช่องเนี่ย รูปตาข้างล่างเนี่ยครับ ถ้าเราปลดล็อกช่องมาได้1อัน มันก็จะได้แค่20 ประมาณนั้นนะ ถ้า5อันก็สูงสุดถึง 35% นะครับ ก็ดีเหมือนกัน อันนี้เอาไปลิงก์ตัวอื่นได้ แล้วก็ มันก็เป็นพลังให้กับตัวเองด้วยนะ โจมตีใกล้ครับ แล้วก็มี EX นะ ทุกการโจมตีติดแข็งไม่ตายเกิดใหม่นะฮะ แล้วก็สำหรับ EX เป็นสกิลหนึ่ง cool time 60 วิ แล้วก็ มันเป็นเหมือน Vortex อะ Vortex อยู่กับที่นะฮะ Vortex พอเราปล่อยปุ๊บ ไอ ลูเคียเราสามารถเดินได้ จะไม่เหมือนกับอิจิโกะนะ อิจิโกะจะเดินไม่ได้ แต่ของอิจิโกะจะมีความแรงกว่าลูเคียนิดนึงของ Vortex นะฮะ Vortex ลูเคียทำให้เล่นง่าย passive นะครับระเบิดฉุกเฉินบวก2นะครับ แล้วก็ขอบเขตแรง 20% ครับ skill กว้างนะ แล้วก็ ทะลุกาศสีแดงครับ ไว้เล่นในดันผู้กันหรือว่าดันต่างๆได้นะ Ability ครับ ความเสียหายแรง 100 เลยครับ แล้วก็ไม้ตาย 50 นะครับ แล้วก็ลดคุณทำแรง 14% นะฮะ ไม่ติดสถานะแบบ 200% เนื่องจากณตอนนี้นะ บอสถานะต่างๆนะครับ ทั้งใน Limit Quest Breaker แล้วก็ในดันกิลนะครับ ถูกพัฒนาขึ้นมาให้เป็นติดสถานะแบบ 200% นะฮะ ตัวละครต่างๆก็เล่นได้ แต่ว่า ก็จะติดสถานะนะ ตัวละครพวกที่ว่าไม่ติดสถานะ 100% นะก็จะติดสถานะนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันพัฒนามาเป็นบ่อสถานะแบบ 200% แล้ว ก็จะมีลูเคียกับอิจิโกะเท่านั้นที่ตอนนี้สามารถกันสถานะได้นะฮะ ต่อไป แล้วก็อีกนิดนึง ตัวละครอื่นถ้าเราใส่ของกันสถานะเสริมเข้าไปก็กันได้ครับ อย่างเช่นอิโนอุเอะเมจครับ ใส่ของกันสถานะเสริมเข้าไป ให้มันกันถึง 200% ก็จะสามารถกันได้ครับ ฮิตแรงบวก3ครับ ฮิตไม่ตายบวก1บวกความเสียหายไม่ตาย50 กลายเป็นแรงไม่ตาย150นะฮะ ก็จะเบากว่าอิจิโกะ ประมาณ 50% แล้วก็ติดสถานะบวก5วิครับ ควินซี่ติดสถานะได้ง่ายขึ้นครับ เมื่อติดแข็งบวก80นะฮะ มีลดค่าป้องกันเพิ่มระยะหลบหลีกฉุกเฉินครับ พุ่งได้คล่องแคล่ว ยกเลิก super armor ครับ แล้วก็ พลังบทกดดันวิญญาณ บวก100 เมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะฮะ ตัวขออนุญาตคำนวณแบบคร่าวๆนะ ฮิตแรงบวก3ครับ ความเสียหายแรง100 กลายเป็น4นะฮะ 4บวกติดสถานะ100 กลายเป็น5 5บวกติดแข็งกลายเป็น508นะฮะ508 ใช่วะ 3 4 5 508 เออจริง508 แล้วก็ไม้ตายแรง150นะครับ แล้วก็มีทางด้านของ EX ด้วย508 615 แรงอยู่615 แรงกว่าอิจิโกะนะเนี่ย แต่ว่าไม้ตายเบากว่าอิจิโกะครับ ส่วนอิจิโกะปล่อย auto ดี ลูเคีย ก็น่าจะ auto ได้ แต่ก็มีสิทธิ์ตาย เพราะว่าตัวละครตีใกล้ใส่ SP ปล่อย auto ไม่ค่อยดีครับ มันจะมีข้อเสีย นั่นก็คือ มันไม่ค่อยใช้ skill อ่ะ มันชอบไปยืนตีปกติอ่ะ ไม่รู้ทำไมนะ อันนี้เรื่องจริงนะ ตัวละคร สาย skill อ่ะ ที่เป็นสาย SP อ่ะที่มันโจมตีใกล้ เมื่อเราปล่อย auto อ่ะ มันจะไม่ไปตีเขานะครับ มันจะไม่ใส่ skill ใส่เขา แต่มันจะยืนตีเขาแบบยืนตีโง่ๆเลยอ่ะนะฮะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อันนี้ก็ผมมีมา2ตัว แล้วผมก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ แก่นลุ้ง1อัน และ แก่นฟ้า1อัน แล้วก็อาจจะใช้ ตั๋ว อีก1อัน แต่ผมก็ ประเมินไว้แล้วว่าคิดว่าน่าจะไม่ใช้ตั๋ว 50 สเต็ปน่าจะเลือกอิชินแทน เพราะว่าอิชินมันไม่ออกจากตั๋วฟรี แต่ว่าลูเคียมีโอกาสออกจากตั๋วฟรี นะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ไม่นานหรอกประมาณครึ่งปีเดี๋ยวมันก็ต้องวนมาให้เราเปิดใหม่นะ ไม่ถึงหรอกจริงๆไม่ถึง โอเค เดี๋ยวไปลองดู skill การเล่นของตัวละครนี้กันครับ สักนิด ไป สำหรับลูเคีย ปั๊บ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 เป็นไงปึ๊บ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  พุ่งได้คล่องแคล่วมากครับเหมือนจะพุ่งดีกว่าอิจิโกะแล้วเนี่ย โจมตีใกล้อึ๊บโอ้โจมตีที่สุดท้ายเป็นน้ำแข็งรอบครับปั๊บเห็นไหม skill หนึ่ง ชึบกว้างด้านหน้าครับกว้างมากเหมือน skill 2ใครหลายคนเลย โอ้ skill 2ค่อนข้างกว้างรวบแล้วระเบิดครับ skill 2รวบแล้วระเบิดฮึบฮึบ skill 3แบบทั่ว map ติดสถานะครับ EX ครับปล่อยแล้วไปไหนก็ได้ครับ EX ก็จะวนอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกัน เป็นบ่อแข็งนะครับ เห็นไหมฮะมันจะมี EX skill ขึ้นอยู่นะ เมื่อศัตรูติดสถานะจะแรงเพิ่มขึ้นอีก 35% นะครับ ไปดูทางด้านของถ้าไม่ตาย ลืมตาแล้วก็ฟันชึบเป็นไอน้ำแข็งไปทั่วครับ คล้ายๆบังไคเลย แล้วก็มีแสงเหนืออยู่ข้างบนด้วย ว้าวเลย ค่อนข้างดีครับแรงเอาเรื่อง ตอนนี้ EX skill ของผมมีอยู่แค่ 25% เพราะว่าผมได้เป็น 2/5 เท่านั้นไง ปึ๊บ ด่านพิเศษปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้วก็รีบไป ด่านทั้งด่านมีที่โจมตีอยู่อันเดียว ฮึบ เรียบร้อยครับ แล้วก็นอกจากเขาจะเล่นได้ดีมากแล้วนะลูเคียนะ ยังเอาไปลิงก์ได้ดีมากเช่นกันครับผมก็จะแวะบอกอีกอย่างหนึ่งนะเดี๋ยว ไป เอาออกก่อนแล้วก็เอาตัวสีฟ้าขึ้นมาปึ๊บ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  ตัวสีฟ้ามีใครบ้างเอาเคมจิแล้วกันครับไปเคมจิ เคมจิใส่ลิงก์ลูเคียนะครับนี่เราจะได้ลิงก์ EX skill ด้วยเห็นไหม EX ช่องแรกนะครับลิงก์ช่องแรกจะมี EX skill โอเคเห็นไหม เราเอาเลนเอาลูเคียไปใส่ถ้าเอาลูเคียไปใส่เราจะได้2ลิงก์ลดขึ้นทำแรง14และเมื่อติดสถานะครับจะแรงขึ้น 25% แต่ถ้าเป็น 5/5 จะแรงขึ้น 35% นะครับ นี่ปึ๊บลดขึ้นทำแรง14แล้วก็จะสลับไปแรงขึ้น 25% เมื่อติดสถานะนะแต่ว่าไอ เมื่อติดสถานะอ๋อโอเคติดสถานะ อะไรก็ได้นะ เพราะเขาไม่ได้บังคับนี่ว่าจะต้องติดแข็ง อีเคมปจิผมก็ไม่มีแข็งไง เผลอไปติดขึ้นมาแล้ววุ่นเลยเนี่ยทีนี้ ก็โอเคครับ ก็น่าจะต้องฝากไว้เท่านี้สำหรับเจ๊ลูเคียคนนี้นะครับ ลูเคียฉลองครบรอบ 10 ปี แรงจริง ดีจริงครับ ใครมีก็ดีใจด้วยตัวนี้เล่นมือ auto ครับ เอ้ยเล่นมือแล้วแรงนะครับ ส่วนอิจิโกะเน้นเป็น auto ได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องฝากไว้เท่านี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ